กราบครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน พระคาถาเสกน้ำลายนี้ ใช้สำหรับเสกอาหาร ให้คนที่เราอยากให้เขารัก เขาหลง โดยการเสกน้ำลาย แล้วบ้วนใส่ของให้กิน หรือจะเสกใส่น้ำในแก้ว ในโอ่งก็ได้ เมื่อคนที่เราประสงค์จะให้เขารัก กินเข้าไปแล้ว จะทำให้รักเราหลงเราแล คาถาเสกน้ำลายนี้ ให้ไว้เป็นวิทยาทานสำหรับผู้ที่สนใจศึกษา หากจะใช้ จงตระหนักถึงผิดชอบชั่วดี เอาใจเขามาใส่ใจเรา ไม่ประพฤติตนเป็นคนชั่ว ไม่ผิดศีลผิดธรรม หากได้เขาแล้ว ห้ามทิ้ง ทุกคาถามีความขลังและศักดิ์สิทธิ์ อยู่ที่การประพฤติตนของผู้ใช้ คาถาเสกน้ำลายว่าดังนี้ นะโมพุทธายะ นะละลวยหันตวา โมมัวเมา พุทธเอาตัว ทาสมสู่ ยะรักกูจนวันตาย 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 นะโมพุทธายะ นะละลวยหันตวา โมมัวเมา พุทธเอาตัว ทาสมสู่ ยะรักกูจนวันตาย